สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแฝดสามหรรษานะครับ
แฝดสามหรรษานะครับ
วันนี้เราจะมากินเกี๊ยวกับ อะไรนะ หนังไก่ทอดนะครับคลุกผงปาปริก้าใช่ไหม
มี มีไส้หมูด้วย เดี๋ยวผมแกะให้ดู
ฮอทดอกฮอทดอกฮอทดอก
เดี๋ยวเรากัดแล้วเรา
ฮอทดอก
เนี่ยหนังไก่ก็ ชิ้นเบิ่มเทิมเทิม
นี่อย่าง แบบ original ฮอทดอกครึ่งชิ้นเลยครับ เยอะมาก
อันก็ใหญ่ๆประมาณนี้
รสชาติก็จะเค็มๆนะครับ หนังไก่เค็มพอดีพอดี
แล้วก็ล้างมือกันแล้วนะครับ
ลองชิมหนังไก่ต่อ แต่ว่าผมจะจิ้มทำไม มันก็มีผงอยู่แล้ว แซ่บ
แซ่บอีหลี
กรอบมากครับ กรอบกรอบ กรอบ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 
กลับมาจากเล่นน้ำวันหยุดก็ได้กินของอร่อยเลยนะครับ
อร่อยจนไม่อยากจะบอก พี่ว่าวันนี้ฝนตกไหม
ไม่
ก็จะมืดแล้วนะครับ ลมเย็นๆครับ
ประมาณ5 โมง 6 โมงเย็นครับ ร่มต้นมะม่วงครับ หลังบ้านก็เป็นกอไผ่
ครับฮอทดอกใส่ไส้ เป็นแป้ง อร่อยมาก
เต็มปากเต็มคำครับ เพื่อติดใจมันใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่แล้ว
ว่าแล้ว
หากินกันดูนะครับ